โอละนอ
เบิ่งเด้อโจเบิ่ง
ปลาเอ้ยแก้มเจ้าปลา ของหมู่เจ้าน่ะมีค่าพ่อหมื่นพ่อแสน ของหมู่ข่อยทอแขนและบ่มีพ่อบาท ขายก็ขายบ่ขาดราคาตาแดง ของหมู่เจ้านั่นราคามันแพงข่อยยอมเจ้าอยู่ข่อยมีหัวปลาบูกับขอกขั้นหนัง ส่วนของเจ้าน่ะมีถ้ำผาวัง บอนคนกลมมันอยากเขาไปสำรวจเจ้ามีสิ่งสดสวดข่อยมีสิ่งกิโล ส่วนราคาขายบ่ได้พ่อโหลรถสมพื้นมึงแหน่บักก็แหง โอ้ยละน้อละเอ้ย
ห้ามครับผมว่า
สวยแล้ว
ผมว่าต้องมีแต่คนเอ็ดทาง
ละเป็นว่าเด้อนั่งละขันมาเห็นหน้านี่เสตาสอดใจมาเห็นหน้านี่เสตาสอดใจดอกเด้อนางเอ้ยตำหัวใจตึงตังปังแน่นแขนจ้วงมาพบเด้อมาพบเด้อมาพบแม่ยอดจวงกลางควงเวทีเห็นสติสวยงามบาบบามใจไออธิบายบ่ถือขอพ่อใจสัดส่วนนวลปานจันอยู่ป่าขาวจ่าสองสี รักพี่นี่สักนิดไหมจ้า รักพี่นี่สักนิดไหมจ้าพี่จะป้าเมียมาแต่งงานกับเธอ ฮักเจ้านี่จริงๆนะเออฮักเจ้านี่จริงๆนะเออตั้งแต่แรกที่เจอหัวใจวุ่นวายวุ่นวายเขาวุ่นละไหวละวุ่นวายมักอายในบ่อน้องสาวมักอายในบ่อน้องสาวถึงเมื่อยามเจ้าหนาวไอจะกอดน้องนอนทุกวันใจฉันอาวรณ์ทุกวันใจฉันอาวรณ์พี่ไม่หลอกไม่หลอนจ้าน้องแนบแอบอิงหญิงคือน้องทองเจริญว่าเปิดในหญิงคือน้องทองเจริญว่าเปิดในบุญสวงเอ้ยเมียน้อยเอ้ยไผ่เด้นอสีแดกากำไก่ข้างโอยขี่ถึงเจ้าเติงเลิงเป็นตะเบิงคุ้ยปูเจ้าเติงเลิงเป็นตะเบิงคุ้ยปูยอดฟ้าทู่เมืองแม่น400,000เอาวอดำคอรอคือต่อกลางให้ขั้นแม่นบุญขาดได้หัวใจอายซื่นบานเจ้าอาจอ่านเจ้าอาจอ่านบ้านอยู่สันใดคักแค่สูงใจไล่ใหญ่แท้นอหน้าเหือไอยักษ์ไตปิ่นเสือสวมทรงให้น้องใจที่ได้ลูกไล่ในเสือเถือเพอโคกเธอเลอไผสีมือมองหมุนน้องเอ้ยน้องไผสีหมุนตักนางหยอกเจ้าเก้าเล่นที่เป็นคนใดไถหน้าน้องผมขุนบอลลมเสียงที่ทาบบักอายน้ำลายย้อยเสียดิน น้ำลายน้ำลายย้อยเสียดินสีละนวลคนอ้วนขาใหญ่แต่หิมน้อย